สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาแนะนำโทเค็นนะครับ TikTok NFT นะครับผม โอเคครับ ก็ช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับ เฮ้ย ช่องสี่เหลี่ยมแล้วด้านบนนะครับ กด Copy นะครับ เปิด Trust Wallet นะครับ แล้วก็ไปที่ DApp กดช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับ กด กดค้างนะครับ กดวางนะครับ แล้วก็เอามาคลิกตรงกลางนะครับ กดถูกด้านล่าง จากนั้นนะครับผมกดรูป Ethereum นะครับ เปลี่ยนเป็น Smart Chain นะครับ กด Claim Now นะครับ กดเคลมนะครับ กด Connect กด Approve กดปิดนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ Wallet นะครับ ไปที่สองขีดด้านบนนะครับ ไปที่ Add Custom Token Ethereum ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Smart Chain นะครับ Contract Address นะครับ ไป Copy มานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ Copy ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มาวางตรงนี้นะครับ กด Done นะครับ โอ้ ได้มาครับ น้อยครับ แต่มีคุณภาพครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ แค่นี้ก็โอเคครับ จบเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ครับ บ๊ายบาย